ดีครับ โอเค วันนี้เราจะพากันมาเล่นซิกแพคนะครับ เดี๋ยวมาโชว์ว่าซิกแพคเราจะมีเยอะขนาดไหน โชว์ได้เลยครับ โอเค นี่ยังไม่เล่นนะ เล่นประมาณ สิบ นาทีก็พอ เพราะว่ามีเวลาเท่านี้เอง ก็ let's go now สำหรับท่าแรกก็คือ crunch chest เอาง่ายๆ ผมไม่ได้ใส่รองเท้ามานะ อย่าทำตามนะครับ ในยิมแบบนี้มันไม่โอเคนะครับ เวลายิมมายิมต้องใส่รองรองเท้านะครับ รองเท้าแตะไม่ได้ครับ แต่ว่าผมมาเปิดยิมนะครับถึงจะใส่ได้ ผมเปิดยิมครับ ผมเปิดยิมครับ ขึ้นเลย ยี่สิบทีสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบโอเคระดับ easy easy เพราะว่าเป็น crunch chest นะครับ อ่า ต่อไปผมจะเล่นเป็น twist ครับ chest twist ยี่สิบการครับหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเก้าสองสามสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมกล้องก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมุมกล้องแล้ว อ่า ปรับหน้าก่อนนิดนึง นี่ก็จะได้ไม่เห็นหัวล้านละ ถ้าเราไปเป็น crossover ครับ อ๋อ อย่า ยี่สิบทีเหมือนกันครับท่านี้ง่ายๆสำหรับมือใหม่ หัดเล่น โอ้ my god มันหนักจริงๆ ต่อไปเราก็จะมา ใส่ความ ให้มันหนักขึ้นกว่าเดิมครับ ช่วงนี้ผมไขมันเยอะ เยอะมาก ผมต้องกินคลีนแล้วก็ cardio สำหรับตัวต่อไปเราจะมาเล่นกล้ามท้องแต่เราเป็นให้มันหนักขึ้นนะครับ นี่ พอเราได้ เพนบอลมา เอาไว้ยิงไม่ใช่ละลูกบอลครับ นี่ เราจะเอามาเสริมกล้ามท้องของเราเอง Let's go สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้าวันมาทำยี่สิบ รู้สึกว่ามันหนักจริงๆ เราก็เพิ่มความ hard hard เรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าเพิ่มแบบ move movement ให้มัน หนักขึ้นนะ โดยการที่เราแทงมันขึ้นไป หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้า ยี่สิบ มันไม่เบาอย่างที่คิดนะครับ ใครว่าเล็กกระท้องแล้วมันเบา หนักเหมือนกัน ต่อไปเรามาเป็น เกานิดนึงก่อนคันคันคัน ต่อไปเราจะมาเป็น twist ครับ twist twist dumbbell อันนี้ ก็ เอาเลยไม่นับนี่เอาใหม่ พร้อมเริ่ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ นี้มาดูซิกแพคนะครับ ไม่มีเลย หนึ่งสองสาม รวมกันเป็น วันแพ็คนะฮะ อืมเมื่อไหร่จะโต ไม่ใช่สมองนะครับกล้ามเนื้อ แต่